สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูห้องใหม่นะครับที่เพิ่งจะตกแต่งเสร็จเลยนะ วันนี้พามาดูห้องแบบ 30 กว่าตารางเมตรนะประมาณ 34-35 ตารางเมตร ที่โครงการ Ideo Mobi Rangnam นะครับ ก็เป็นห้องสวยๆห้องหนึ่งนะฮะห้องนี้ทำปล่อยเช่าเลยนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจเช่าเป็นเอเจนต์เป็นอะไรก็ติดต่อได้นะครับ โอเค เรามาดูห้องกันว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันเป็นห้องที่ layout สวยนะครับ เป็นห้องที่ค่อนข้าง unique ในโครงการ Ideo Mobi Rangnam เลยนะเดินเข้ามาถึงนะประตูนะ เราได้ digital door lock นะครับ เข้ามาเนี่ยก็จะมีการ built-in ในส่วนของตู้รองเท้านะ อย่างตู้รองเท้าก็จะทำตู้ล่างให้มันลอยขึ้นมานะครับ เราก็สามารถจะใส่รองเท้าที่เราใช้บ่อยๆ ไว้ข้างล่างได้ นะครับ แล้วด้านล่างนี่ก็เป็นตู้รองเท้าเลยนะดู ความกว้างของมันนะ ใส่รองเท้าได้ผมว่ามีสัก 20 คู่ได้เลยนะ ตรงนี้นะ shelf ตรงกลางนี่นะครับก็จะเป็นชั้นที่เราไว้วางของที่ใช้บ่อยๆนะ จะเป็นกุญแจเข้าห้องอะไรเราก็วางตรงนี้ ส่วนด้านบนเราก็มีทำเป็นตู้เก็บของนะ ก็จะมีของเก็บไว้ด้านบนด้วย นะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราทำเป็นกระจกสีชาไว้ เพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกับหน้าต่างนะ มันก็ช่วยดึงแสงเข้ามาในโซนที่มันอาจจะดูมืดในห้องนะ ก็เพิ่มแสงเข้าไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นครัวนะนี่ก็เป็นครัวที่โครงการเขาบิวให้นะ เป็น one bedroom นะ ครัวก็ไซส์กำลังพอดีนะ ก็ใช้อุ่นข้าวใช้ทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆแหละนะไม่ได้ซีเรียส ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนท้าย นะครับ แล้วก็จะ ลิงก์ต่อมาที่ตรง ตู้เย็นละนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราทำเนี่ยมันจะมีผนังนะครับ ตอนตกแต่งเนี่ยมันจะมีผนังที่เป็นปูนยื่นออกมาเนี่ยแล้วก็ใส่กระจกสีชาเข้าไป นะครับ มันก็จะช่วยทำให้ห้องเนี่ยมันดูกว้างนะครับ แล้วก็ดูมีมิติด้วย แล้วก็ไอ้ผนังปูนที่มันไม่สวยเนี่ยติดกระจกเข้าไป นะครับ ตู้เย็นนี่ก็โม้ซะหน่อย ก็คืออันนี้ก็เลือกกับเจ้าของนะ ก็คุยกันว่าเอาตู้เย็นสวยๆนะ ก็เห็นว่าด้านบนด้านข้างเนี่ยมันมีกระจกสีชาแล้ว เราก็เลือกตู้เย็นให้มันเป็นเหมือนกระจกสีชาด้วยนะ มันก็ดีไซน์เข้ากับห้องดีนะครับ แล้วก็ตู้ด้านบนนะ ตู้ด้านบนก็มีการ built-in ให้มันเป็นกระจกสีชาด้วยนะ สามารถเก็บของด้านบนตู้เย็นได้ด้วยนะฮะ ก็พยายามจะเพิ่มพื้นที่เก็บของให้กับภายในห้องนะ เดี๋ยวเราพามาดู living room กันนะครับ ในส่วนของ living room นะที่นี่โครงการเนี่ย Ideo Mobi Rangnam เนี่ยเป็นโครงการที่เขาให้มาแบบ fully furnished แล้วนะครับ แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็น fully furnished เนี่ย แต่ว่าถ้าดูรูปตอนที่มันเป็นห้องเปล่าเนี่ย ห้องมันจะออกโทนเทาหมดเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์มันจะเทาอย่างเช่นโซฟาก็จะสีเทา ผนังมันก็สีเทา ไม้ก็ยังเป็นไม้เทาๆของตู้ทีวี หรือว่าโต๊ะกลางก็ยังเป็นแบบโต๊ะดำๆอะไรเงี้ยนะ ซึ่งทางเราก็มีหน้าที่มาใส่ความอุ่นความ cozy เข้าไปนะ เดี๋ยวมาไล่ดูกันแต่ละจุดว่าทำยังไงบ้าง ส่วนแรกนะโต๊ะทานข้าวนะ อย่างโต๊ะทานข้าวนี่ก็เป็นโต๊ะที่โครงการเขาให้มาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทางผมเนี่ยก็มาเพิ่มในส่วนของ top หินอ่อนนะ นี่ก็ใส่หินอ่อนไว้วาลคัส เอาหินอ่อนสีขาวมาวางบนโต๊ะสีดำนะครับ มันก็จะได้ look ของเฟอร์นิเจอร์ที่มันดู bright ขึ้นนะครับ ดูสว่างขึ้น แล้วก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย ก็แค่หินอ่อน 1 ชิ้นนะครับ แล้วก็ด้านบนเราก็จะแขวนโคมไฟนะ อันนี้ก็วางโคมไฟสีทองให้มันมีลูกๆหน่อย คือต้องบอกว่าห้องนี้ความพิเศษของมันคือมันมีหน้าต่าง อยู่ด้านหน้านะ มันเป็นห้องหัวมุมนะ พอมันเป็นห้องหัวมุมปุ๊บเนี่ย ใน living มันก็จะได้หน้าต่างบานใหญ่ตรงนี้ ซึ่งหน้าต่างบานใหญ่แบบนี้เนี่ย พอเราวางไปปุ๊บเนี่ยโคมไฟที่เราเลือกเราต้องเลือกโคมไฟที่มันมีความแบบ lightweight นิดนึงไม่ได้ดูแน่นนะครับ อันนี้มันก็จะเป็นโคมไฟที่มันมีแขน นะครับ มันไม่ได้แบบแน่นมาบังวิว แล้วก็ยังให้วิวมันเป็นพระเอกอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหลังของโต๊ะนะ ด้านหลังของโต๊ะก็จะมีใส่เป็นกรอบรูปให้นะฮะ ตรงนี้มันเป็นหน้าบานที่เปิดไป service นะครับ เปิดไป service พวกแอร์นะ แต่ว่าเราเอากรอบรูปไม้มาห้อยไว้ มันก็จะดูสวยนะครับ แล้วก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะ มุมตรงนี้มันก็จะดูสวยดูครบ ถัดมาอีกมุมหนึ่งที่อยากจะให้ดูคือด้านหลังของโซฟานะครับ ด้านหลังของโซฟาเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปโจทย์ก็คือผนังเดิมเนี่ยมันเป็นสีเทาหมดเลยนะครับ พอผนังมันเป็นสีเทาเนี่ย ห้องมันดูแบบดูหม่นนะครับ ดูทึมนะครับ ใช้คำว่าทึมแล้วกันนะ ดังนั้นเราก็เพิ่มในการเอาผนังไม้นะ อันนี้ก็เป็น สีไม้ที่มันออกจืดๆ ออก bright ๆหน่อยนะครับ ออกเหลืองๆนิดนึงมาใส่เข้าไปแล้วเราก็ใส่ texture เป็นไม้ ซี่ๆเข้าไปนะครับ เพื่อให้มันดูสวยนะ แล้วพอเราใส่เนี่ย นอกจากนั้นเนี่ยเรายังแขวนในส่วนของรูปด้วยนะครับ อย่างรูปเนี่ยเราก็เลือกรูปที่มันเป็นรูปสีขาวนะครับ พอมันเป็นรูปสีขาวเนี่ย มันก็จะดูสว่างนะครับ มันจะทำให้ผนังเนี่ยมันลดทอนความเทาลง นะครับ ตัวตู้ ตัวรูปเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้มันดูสวยขึ้น แล้วก็รูปนี่ก็เป็น texture นะ นี่ก็ให้ทีมงานวาดขึ้นมานะ รูปก็เป็น texture มีพื้นผิวอะไรเงี้ย แต่ว่าเน้นเป็นสีขาว ห้องนี้นะครับก็จะมีในส่วนของโซฟาแล้วก็มีตู้ทีวีนะ ซึ่งตรงนี้โครงการเขาให้มาใช่ไหมทีนี้จุดเด่นของห้องนี้ก็คือ ส่วนของ living room เนี่ยมันสามารถที่จะปิดได้นะครับ ก็คือ living room เนี่ยเราสามารถกั้นขาดนะ ถ้าจริงๆ ถ้ามาดูตึกนี้เนี่ยหลาย ๆ ห้องที่มันเป็น one bedroom เนี่ยมันจะเป็นห้องที่เหมือนเป็นกึ่งสตูดิโออ่ะคือโซฟาอยู่ปลายเตียงแล้วใช้บานเลื่อนแบบนี้กั้น ซึ่งมันไม่ได้เป็นสัดส่วน แต่ห้องนี้มันกั้นขาดกันระหว่างเตียงกับ living นะฮะ แล้วก็ได้บานปิดที่มันเป็นสัดส่วนนะ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้การอยู่อาศัยห้องนี้มันโอเคนะครับ แล้วก็เรื่องกระจกพูดไปแล้วเนอะด้านหลังของห้องเนี่ยมันก็จะ ด้านฝั่งเนี่ยฝั่งดูทีวีไปด้านหลังก็จะเป็นกระจกบานใหญ่เต็มนะถ้าเปิดม่านหมดแสงธรรมชาติเข้าก็จะดูสวยมากนะครับโอเคถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะครับห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราก็พยายามจะเพิ่มในส่วนของความ relax เข้าไปในงานนะครับอย่างเช่นห้องนอนเนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างฐานเตียง Queen Size ที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นฐานเตียงที่โครงการให้มานะครับอันนี้เราไม่ได้ปรับแก้อะไรแต่ว่าสิ่งที่เรามาทำนะก็คือ ห้องที่เนี่ยมันจะมีหลืบเสาเยอะอย่างตรงนู้นนะมันเป็นเสานะครับมันก็จะเสามันจะนูนออกมานะครับเราก็ทำการปิดเสาเนี่ยด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนนะฮะแล้วก็หัวเตียงเนี่ยเราก็บิ้วนะครับบิ้วให้มันเป็นไม้ซี่ๆนะฮะแล้วก็เป็นผนังไม้ธรรมดาแล้วก็มีตัดเส้นสีดำนะครับแล้วพอด้วยความที่เราหนีเสาออกมาเยอะใช่ไหมเราก็จะมีพื้นที่ตรงกลางเนี่ยเราก็ใช้เป็นที่วางของได้เผื่อจะวางแว่นตรงแว่นตาอะไรที่หัวเตียงได้นะครับแล้วก็มีผนังไม้ซี่ๆมาขนาบอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้ตัวโดยรวมเนี่ย ไอ้ mood and tone ของหัวเตียงเนี่ยมันดูสว่างขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นหินอ่อนสีขาวไม่ว่าจะเป็นไม้ที่ออกสีเหลืองๆแล้วก็พวกไม้ซี่ๆเนี่ยมันก็ทำให้ห้องมันดู cozy ขึ้นนะดูไม่ ทึมๆนะครับถัดมาก็จะเป็นส่วนของโต๊ะแต่งหน้านะครับอย่างตรงนี้เราก็วางจังหวะโต๊ะแต่งหน้าเนี่ยให้มันอยู่ข้างๆกับเตียงเลยนะครับโดยโต๊ะแต่งหน้าก็ใช้เป็นโต๊ะข้างเตียงไปด้วยนะแล้วก็ตรงนี้เราก็จะมีทำไฟไว้ให้นะฮะก็จะมีไฟ LED ไว้นะครับเพื่อใช้ส่องตัวเองใช้เวลาแต่งหน้าก็มองอันนี้ใช้แสงสีขาวตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งตะกี้ที่ยังไม่ได้อธิบายนะถ้าเพื่อนๆดูก็จะเป็นในส่วนของผมว่า mood and tone ตรงนี้มันจะสวยก็มันมีโคมไฟห้อยลงมาอีกนิดนึงนะครับพอโคมไฟมันห้อยลงมาเนี่ยแล้วเราก็เลือก shape โคมไฟมันเป็น shape ที่ค่อนข้างยาวแล้วก็มีมาป่องตรงกลางเนี่ยนะครับแล้วก็ เป็นสีดำใช่ไหมมันก็ตัดกับหินอ่อนสีขาวข้างหลังมันก็จะดูโคมไฟมันดูสวยแล้วก็มันให้ mood ที่ดู relax ขึ้น นะครับโอเคแล้วก็สิ่งที่ยังไม่ได้พูดก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้านะอย่างโครงการเขาก็ให้ตู้เสื้อผ้ามาแล้วนะครับซึ่งตู้เสื้อผ้าเนี่ยก็จะเป็นบานเลื่อนนะ ก็ต้องบอกว่าห้องนี้จุดที่ผมว่าเป็นจุดข้อเสียอย่างหนึ่ง นะครับก็คือมันเป็นกระจกล้อมรอบแบบ2ด้านเต็มๆเลยดังนั้นในฝั่งที่ใส่ตู้อะไรมันอาจจะน้อยนะก็ตู้เสื้อผ้านี่ก็ ไซส์ประมาณสักเมตร20 เมตร40อะไรเงี้ยไซส์มันไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ถือว่าถ้าอยู่คนเดียวเก็บของก็เก็บของได้สบายๆนะครับโอเคเตียงนะระยะปลายเตียงเหลือเฟือมากนะฮะเป็นห้องที่ผมว่ามัน layout ดีอ่ะคือในการอยู่อาศัยแบบเดินไปเดินมาผมว่ามันดีนะ ระยะปลายเตียงเยอะมีตู้ทีวีให้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเตียงเนี่ยมันเป็นห้องมุมใช่ไหมมันก็ยังได้กระจกฝั่งนี้ฝั่งปลายเตียง แล้วก็ข้างเตียงก็ยังได้กระจกบานใหญ่บานเต็มอีกนะครับ ก็เป็นห้องที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำที่ได้สเกลดีนะ ที่นี่เขาจัดห้องน้ำมาใหญ่เกือบทุกห้องเลย อย่างอันนี้เป็นห้องแบบ 34-35 ตารางเมตร แต่ได้ไซส์ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่นะ เดินเข้ามาเนี่ย เห็นไหมห้องน้ำมีพื้นที่ผมอ้าแขนได้สบายเลย ก็มีอ่างล้างมือ มีสุขภัณฑ์แบบ washless นะครับ แล้วก็มีห้องอาบน้ำนะ ห้องอาบน้ำก็คือเดินเข้าไป ห้องอาบน้ำก็ไซส์สเกลคือใหญ่เลยนะ ถือว่าเป็นสเกลที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอก ครับ นั่นก็คือทั้งหมดของห้องที่ Ideo Mobi Rangnam นะครับ อย่างที่บอกว่าโครงการนี้มันชื่อ Ideo Mobi Rangnam อยู่ซอยรางน้ำอยู่แล้วนะ ซอยรางน้ำเนี่ยเป็นซอยที่อยู่ค่อนข้างจะใจกลางเมือง แล้วก็ของกินของใช้อะไรมากมายนะครับ คนเช่าหรือคนอยู่อาศัยบนตึกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นคุณหมอเป็นนักเรียนอะไรเงี้ยโปรไฟล์ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องที่ layout สวยนะ ต้องบอกว่าเป็น layout ที่ ได้แสงธรรมชาติเข้ามาแบบเยอะมาก แล้วก็เป็นห้องหัวมุมด้วย ผมว่าเจ้าของเขาเลือกห้องมาสวยมากนะครับ แต่ว่าในการออกแบบตกแต่งห้องที่เนี่ยผมก็ได้ทำห้องที่นี่มาเยอะนะ ก็พอจะรู้ pain point หลักๆ ก็คือพวกความหม่นของ material ที่เขาเลือกมาให้นะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นพื้นเป็นอะไรมันออกเทาๆ ออกทึมๆหมดนะครับ ดังนั้นในการแต่งห้องที่เนี่ยเราก็จะเน้นไปที่การใช้สีไม้เอามาช่วยนะครับ สีไม้ก็จะมาช่วยทำให้ห้องดูสว่างดูสดใสขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องการแบบซ่อนฟงซ่อนไฟอะไรเงี้ยก็จะมีผลด้วยทำให้ห้องมันดู bright ขึ้นมานะก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากให้ผมเข้าไปช่วยดูเรื่องตกแต่งนะฮะหรือว่าสนใจจะเช่าอะไรที่นี่ก็ว่ากันมานะครับ ผมขึ้น contact ให้แล้วนะครับ ก็ contact กันมาได้นะครับ แล้วก็มีอะไรก็กิ้งก้างกันมา add ไลน์กันมาคุยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Why Buy This Condo ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้โอเคไปก่อน สวัสดีครับ